สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมที่วัดสว่างหัวนาคำค่ะ วัดนี้นะคะจะอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ด้านนอกวัดค่ะ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สององค์ยืนเฝ้าหน้าประตูวัดนะคะ มาฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นประตูบุญค่ะ เข้าไปตรงประตูบุญค่ะ ก็จะมีการตกแต่งใยแมงมุมนะคะ สองฝั่งข้างทางเดินเข้าค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งร่มค่ะ เรียงรายอย่างสวยงามนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ จะพาเข้าไปชมในโบสถ์ของวัดต่อเลยนะคะ เข้ามาถึงในโบสถ์แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็จะพาเดินดูรอบโบสถ์นะคะ ซึ่งโบสถ์ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีการตกแต่งต้นไม้ได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เดินรอบโบสถ์มาฝั่งด้านข้างด้านหลังค่ะ ก็จะมีการแกะสลักแผ่นทองนะคะ แกะสลักได้อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ พาชมรอบโบสถ์นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ ข้างในโบสถ์ค่ะ ก็จะมีองค์พระให้เราเข้าไปไหว้นะคะ ก็จะเป็น